ป๋าไว้หน่อย จะเก้าโมงแล้วเนี่ย ไม่ทันเข้าแถวอีกแล้ว
โอ้ยนี่ป๋าก็พยายามรีบอยู่นี่ไง
โอ้โห
อืม
ไม่มีรถก็ลำบากหน่อยนะ ไปก่อนนะจ๊ะ
ถ้าจะขนาดเนี่ย ซื้อรถสักคันเถอะ
แกก็รู้ว่าป๋าน่ะมีตังค์ไม่พอเนี่ยไอ้จะไปกู้แบงก์อ่ะอิสลามก็ห้ามเรื่องดอกเบี้ยอีกแล้วแกจะให้ป๋าทำยังไง
อ๋อเหรอป๋าป๋าก็ไปนี่ดิไอสหกรณ์อามานะเดินเข้าไปอ่ะแล้วบอกเขาว่าขอใช้บริการมุรอบาฮะหน่อยครับ
อะไรนะมูอะไรของแกนะ
มุรอบาฮะ
มูรอบาฮะ มูรอบาฮะ อืมใช่แน่ ผมขอใช้บริการแบบมูบาฮาละหน่อยครับ
แป๊บนึงนะครับคุณลูกค้า มูบาฮาละอันนั้นหมายหมายถึงการท้าสาบานนะครับซึ่งอันนี้อามานะเราไม่ได้มีบริการแบบนั้น
หืม แล้วมันคืออะไรอ่ะ
คุณลูกค้าน่าจะหมายถึงมุรอบาฮะไหมครับผม
เอออันนี้แหละท่องกับเมื่อวานแล้วก็ลืมจนได้เออเออเออคือฉันน่ะนะอยากจะซื้อรถคันใหม่นะ พอจะซื้อได้ไหม
อืมจริงๆแล้วมุรอบาฮะเนี่ยก็คือการซื้อสินค้าแบบผ่อนชำระนั่นเองครับผม
อืม
หลักการก็มีง่ายๆนะครับเช่นถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ยเล็งรถคันไหนเอาไว้ ทางอามานะก็จะไปซื้อรถคันนั้นมาให้ก่อน แล้วบวกต้นทุนแล้วก็กำไรเพื่อขายต่อให้กับคุณลูกค้าแล้วคุณลูกค้าเนี่ยก็ค่อยผ่อนคืนอามานะเป็นเดือนๆไปหรือถ้าหากว่าคุณลูกค้าเนี่ยพอจะมีเงินอยู่พอสมควรแล้วเนี่ยก็มาร่วมซื้อกับอามานะได้นะครับแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็ค่อยมาผ่อนคืนกับอามานะได้ที่หลังครับผม
ไอ้ที่บอกว่าที่มันเพิ่มมาอะไรเนี่ย มันไม่ใช่ดอกเบี้ยหรอ
ไม่ใช่แน่นอนครับผมเป็นต้นทุนบวกกำไรที่เป็นยอดชัดเจนไม่มีเพิ่มไปมากกว่านี้แล้วครับ
อย่างเงี้ย ถ้าหากว่าอามานะ ให้เงินสดฉันมาแล้วฉันไปซื้อเองเนี่ยมันไม่ง่ายกว่าหรอ
แบบนี้เนี่ยเกรงว่าจะผิดเงื่อนไขของมุรอบาฮะครับเพราะว่าที่สำคัญเลยเนี่ยจะต้องเห็นตัวสินค้าที่ชัดเจนครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าทางเราให้เงินสดคุณลูกค้าไปคุณลูกค้าก็อาจจะเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ได้ครับเช่นว่าคุณลูกค้าอาจจะเอาเงินเนี่ยไปปล่อยกู้ต่อหรือคุณลูกค้าเนี่ยอาจจะไปซื้อสินค้าในราคาที่ถูกกว่าและเอาส่วนต่างเนี่ยไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นที่ทางเราไม่รู้ก็ได้นี่ครับ
อืมมันก็จริงอย่างที่คุณว่าเนาะ อ่ะงั้น ผมขอทำเรื่องเลยแล้วกัน
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวรบกวนมาเซ็นเอกสารให้ผมตรงนี้นิดนึงครับผม
อามานะอยู่ใกล้คุณเป็นต้นทุนให้อุ่นใจไปตามฝันและไว้ใจว่าเราพาไปถูกหลักการอามานะบริการด้วยใจ